โอเคครับก็ขอ กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมแซบบีเคเองเนาะอ๋อลืมวิธีการเปิดคลิปไปแล้วนะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดมาสักพัก
Forever is the strangest thing.
สักครู่นะ
It's shorter than you think. No thing.
โอเค น่าจะพร้อมแล้วเนาะ วันนี้ผมว่าจะมาเล่นลูกป่านะ บอกว่าน่าจะเป็นลูก คิดว่านะ เพนมั้ง โมเลนเนาะ ทีมขาดแทง อยากเล่นหยานใช่ไหมแต่หยานมันเกิดค่อนข้างนานนะสำหรับผมอะ งั้นลองเล่นหยานดูแล้วกัน เราจะไม่เล่นลูกกันแล้ว เปลี่ยนเป็นหยานตาแทนแล้วกันตานี้ เมลิเตอร์ หยานแล้วกันฮะ ลูนเหรอลูนอยู่ไหน นี่ลูนหยาน นี่ฮะ ที่ผมใช้อยู่ว่าเป็นลูนประมาณนี้ โอ้ย ขออภัยครับ ไม่สบาย เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ทันจิโร่นี่เราไม่มีละ ตังค์ไม่พอ
Longing
รอรอบหน้านะ
is the music of our sphere.
ผมจะฟาดทันจิโร่เนซึโกะ2 ตัวน่าจะประมาณ
The gift
6,000 ได้นะรอบหน้า
of life is never more or less.
รอบนี้เก็บไม่ทัน
It starts at any time you like and ends in just a wink.
มา
Pass me the lighter, baby.
ไม่รู้ว่าจะแบกทีมได้ไหม แต่ก็น่าจะทำให้ดีที่สุดนะ งั้นแรกจะเล่นลูก เพราะจะเก็บเม็ดต่อยาวๆ ขออนุญาตฟาร์มแดงจบบนแล้วกัน ผมจะไม่แนะนำเรื่องการเล่นป่าแล้วกัน เพราะส่วนตัวผมก็เล่นป่ายังไม่ได้คล่องขนาดนั้น ถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะ แต่แค่ว่าไม่ได้เก่ง ผมมองว่าหยาดระยะโจมตีมันสั้นแปลกๆไงก็ ไม่รู้
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing is ever.
เดี๋ยวลิเตอร์ดักไหมเนี่ย ไม่ดัก โอเค เสียงเกมดังไปไหมครับ บนเราได้ first blood ว่ะ จึบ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  เหมือนจะฟิกนะ คิดว่า ตายหมดก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเมื่อกี้ยานผมทุบได้2ทีเหรอ หรือว่าอะไร ล้างแตก
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less.
หายนะ
It starts at any time you like and ends in just a
ขึ้นจอเกาะก่อน
Pass me the wire, baby.
ได้ไหมนะ ขอปรับฟ้าก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งบวก ไม่ทันเนาะ
Forever is the strangest thing. It's short.
พลังแฝงผมมองว่าอย่างจริงๆก็น่าจะเล่นเดวิลก็น่าจะเหมาะอยู่เหมือนกันครับ
No thing.
ไม่ได้น่าจะได้อยู่ เลตเตอร์อยู่กลางนะ เข้าไม่ได้เข้าไปโดนล็อกแน่ ตีดาร์ก ป้อมล่างแตก โอเค อย่างผมมองว่ามันเก่งตอนอันติเลเวล12เนาะ ไม่ดิตอนตัวละครเราเลเวล12ถึงจะเก่ง เพราะว่าอันติมันจะไอตอนกดมันจะได้1 stack เนาะใช่ไหม นั่นแหละการโจมตีปกติพิเศษอะ
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the lighter.
ไม่ทัน ตายวะได้แค่นั้น โมเลนไม่ตายนะ โอ้ กระชากหูฟังเฉยเลย น่าจะมีเสียงใจอยู่หรือเปล่าวะในคลิป คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ มีสองอย่างไม่เสียงพัดลมก็เสียงของไมค์ช็อต แต่เราของได้คอมก่อนเนาะถ้าได้คอมมาน่าจะไปอัดในคอมแทน แล้วเดี๋ยวต้องซื้อไมโครโฟนอีก
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
ทาชิ เวลมา12ว่ะ เก็บบัฟฟ้าเดี๋ยวไปเคลียร์คลิปบนกัน ต้องบอกก่อนว่ะ มีฮายาอยู่ด้วยเนาะ ฝั่งนู้น ไปฟาร์มเวล12ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมสู้ฟอร์เรนไหวไหมนะ ไม่ข้าม ไอ้
Longing
ไม่ข้าม
is the music of our sphere. The gift of life is never more or less.
ป้อมล่างดันได้
It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the wire, baby.
ฟ้า
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
ก็ passive ulti หมดเลย เราจะไปเอาฟ้าฝั่งโน้นเนาะ เอาไงดี เราดันคีบก่อน หลุดมางี้ก็ตาย
Longing
skill 2ไม่ทัน
is the music of our sphere.
ตายหาเลยฮะ skill 2ไม่ทันฮะ
Of life is never more or less.
มาทำการดูอย่างเดียวเนาะ
It starts at any time you like
สกอร์ถือว่าโอเคนะ 12-5
and ends in just
ทำไมเล่นในพวกเฮียการทำไมไม่ได้แบบดีวะ น่าจะ bye bye เนาะตอนนี้ อ้าวเฮ้ยไม่จบเฮ้ย อ๋อป้อม ทรมาน คีบเข้าไปชุดแล้วฮะจังหวะนี้ ป้อมจะแตกหรือไม่ เอาฟ้าก่อน ปึ้ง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  ตีนานจังวะให้ตัวนี้
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
จบกลางแม่งเลย ไปเลยเพื่อนจบเลย จบเถอะขี้เกียจเล่นแล้ว ปิ้วจบเกม สบายจ้า แต่ก็พอไม่ได้สบายขนาดนั้น ค่อนข้างโอเคอยู่ โอ้ยได้เหรียญ Top Fighter ด้วย เรื่อง จ็อกเกอร์จังหวัดนี่หว่า ถือว่าโอเคเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย